ดูหลังจากปล่อยเขาตอนเย็น อีเห็น ข้างลายเพศเมีย น้ำหนัก 6 กิโล 20 เดือน ดู
ไม่ได้ยินหรือไง
นี่ไปไหน นี่ไปไหน ให้ออกมาแล้วมันก็เล่นไม่ได้นั่น จะไปไหนอีกเลย เข้ามา เถอะ ดูความดื้อของมัน วันฝนตกครับ ให้เล่นก็เล่นไปเถอะ ตัวนี้ผมได้มาประมาณ 3 เดือนแล้ว ไม่ได้ป้อนนม ก็เลยอุ้มไม่ได้ ตัวเนี้ย มาอยู่กับผมก็ 17 เดือน ก็ยิ่งโต ยิ่งโหด อุ้มไม่ได้ ตัวนี้ ต้องใช้กรงนี้เวลาถ่าย จับ แล้วก็ถ่ายใส่กรง แล้วก็ปล่อย อุ้มเล่นไม่ได้ตัวนี้ ไว้เป็นแม่พันธุ์อย่างเดียว แต่ดูเขาจะเป็นแม่พันธุ์ที่แข็งแรงมาก พันธุ์หางขดนี่หายาก ข้างลาย ข้างลายตัวนี้เป็น ผมได้มาจากคนพ่อเลี้ยง อีกคนหนึ่งเขาพ่อเลี้ยงไม่เป็น ไม่ได้เล่นมันตัวน้อยๆ ก็เลยไม่คุ้น พอดีเขาขาย ผมก็เลย ซื้อมาไว้เป็นแม่พันธุ์ ดูแข็งแรงมาก ดูหางก็ดิ ปลายขาว หางขดเป็นวงเลยอะ เวลาเขาเก็บหางเลย น้ำหนัก 6 กิโลกว่าจากตอนนี้ กินเก่งมาก ผลไม้เนื้อไก่ เนื้อปลา แมลง กินเก่ง เล่นเก่ง โหดอีกต่างหากตัวเนี้ย มือ นิ้วผมขยับไปใกล้ๆไม่ได้ ขาด นี่ก็ขาดเย็บไป นี่ก็เล็บหายไป โดนไปเยอะ โดนไปหลายแผล ตอนเนี้ย ก็เลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์อย่างเดียว อุ้มไม่ได้ เผลอจับกรงนี่ ต้องระวังนิ้วให้ดี ไม่งั้น เรียบร้อย เลือดทันที โหดจริงตัวเนี้ยสายโหด แต่ผมปล่อยนี่ผมก็ปล่อยมันเล่นจนเมื่อยก่อนผมถึงจะจับ โดยใช้กรงตัวนี้เปิดกรงแล้วให้มันขึ้นอยู่ข้างบนนั่น แล้วก็จับถ่ายใส่กรงเนี่ย อาศัยอย่างเงี้ย เมื่อก่อนมันก็อุ้มได้ตอนเล็กๆ แต่ก็กัดอยู่แต่ไม่แรง แต่พอโตมาแล้วเขาหยอกแรงเล่นแรง ถือว่า สายโหดตัวนึง แต่ก็ถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็คงจะเป็นแม่พันธุ์ที่แข็งแรงดีมากเลย คิดว่างั้น อุ้มตอนนี้ไม่ได้เราก็ไปอุ้มลูกเขาก็ได้ ดู สงสัย ต้องขอดมก่อน ว่ามีอะไรมั่งข้างในเนี่ย ถ้าปล่อยนี่ทั้งวันไม่ได้บรรลัยอ่ะของในบ้านโทรทัศน์จงจานตกหมด ไม่เหลือ นี่มันดื้อสุด ค้นของ มีอะไรวางอยู่ตรงไหนค้นลื้อลง นะ ส่วนใหญ่จะเน้นกลางวัน อยู่ในบ้านพัก กลางคืนค่อยออก กลางคืนก็ให้ออกอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง น่ะนะดูความดื้อของมันดูดิ มันนึกอยากสนุกมันก็สนุก มันเริงมันดูมันเริง ดูความบ้าของมัน มันเริงมันเรียกร้องความสนใจนั่น อยากให้ผมไปเล่นด้วยแต่มันเล่นแรงไม่ใช่อะไรหรอก ผมก็เบื่อ นั่งดูมันห่างๆ ให้มันเล่นตัวเดียว เพราะผมไม่เล่นด้วยแล้วมันเล่นแรงเลือดผมจะไหลทุกทีอ่ะ ก็เลยอาศัยดูมันตอน มันชอบโชว์ เห็นไหม ดู ยิ่งถ้าผมจ้องมันนะมันเอาใหญ่เลย เมื่อ ยิ่งถ้ามันรู้ว่าผมจ้องมันแล้วถ่ายมันนะมัน เอาใหญ่เลย นะ ยิ่งถ้าพูดกับมันด้วยอย่างนี้นะดู มันอยากเล่นด้วยรู้อยู่ มันอยากเล่นด้วยแต่ผม ปล่อยมันเล่นให้มันเหนื่อยก่อน ถึงจะไปเล่นกับมัน ไปเล่นตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันกระโดดหยอกผมแล้วมันกระโดดกัด แมวให้มันเล่นเหนื่อยก่อน ซาตาง อันนี้ซาแตม นั่นซาแตม เฮ้ยกระโดดดิเออน่ะเออน่ะเอาเข้าไปเอาโยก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  โยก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 ว่าซัมแมน โยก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  เอา โดดมา โดดมา โดดมาลุย โถ่เอ้ย ปล่อยออกแล้วก็เล่นไปเต็มที่ดี อยู่ในกรงก็โยกซ้ายโยกขวาอยู่ได้ วันนี้วันฝนตกครับเนี่ย เห็นมา โยกเรามาโยกกัน ล่ะเรามาโยกกัน ลูกบอลไปไหนล่ะ ลูกบอลมันอยู่ข้างล่าง มาโยกกัน เดี๋ยวเอาลูกบอลให้ เอาเล่นเข้าไปโยโยโย เอา เร็วเร็ว เร็วเร็ว เหนื่อยแล้วมัน ระวังมันกัดเอานะ เอาเล่นกันไปดิ เนี่ยครับ ตอนอยู่ในกรงมันก็อีกแบบหนึ่ง โยกไปโยกมาโยกไปโยกมาอยากออกพอผมปล่อยแล้วเป็นไง มันก็ไม่เห็นจะไปกระโดดโลดเต้นขนาดไหนเลยพักนึงมันก็เหนื่อยละ หรือเป็นกับวันฝนตกไม่รู้นะอีเห็นมันไม่ชอบฝน มันได้ยินเสียงฝนแล้วมันกลัวฝน เนี่ยครับ เวลาอยู่ในกรงโอ้โหโยกไม่หยุด ก็เลยปล่อยออกมาให้เพื่อนๆดูว่ามันจะเป็นยังไงตอนปล่อย เอาเถอะ เนี่ยครับก็เอาเวลาแค่นี้พอครับผมพอให้ท่านผู้ชมได้รู้ ว่าเวลาปล่อยแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวมันก็ลงมาวิ่งเล่นอีก อยู่เงี้ย